อันนี้ลอบ
มาพี่น้องมาเบิ่งบาดนี้
รุ่นเก่าเฮานี่
พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดลอบครับนี่ อันนี้อันละเท่าใดพ่อนี่
อันละ 150
อันละ 150 ครับ
เดี๋ยวสิกดลงให้เบิ่ง
นี่อันละ 150 อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองครับพี่น้อง อยู่บ้านนาท่อนบ่พ่อนี่
บ้านโพนสว่าง
บ้านโพนสว่างครับ บ่แม่นบ้านนาท่อนเด้อ
บ้านนาท่อนนั่นแหละ นี่ อันนี้
ครับ อันนี้อันละ
150
150
นะ
นี่ครับ พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดเอง ทำเองเลยครับ ขายเอง ขายอยู่บ้านพร้อมครับ นี่ครับ บ้านเพิ่น
อันนี้ลอบ ไอ้นั่น ลอบน้อยปลาจ็อกเกอร์นี่
อ๋อ ลอบน้อยปลาจ็อกเกอร์
นะ ทรงปลาจ็อกเกอร์
ทรงปลาช็อกเกอร์
นี่ ทรงปลาจ็อกเกอร์
ทรงปลาช็อกเกอร์พี่น้อง แน่ บ่แม่นใส่ปลาช็อกเกอร์เด้อครับเด้อ ทรงปลาช็อกเกอร์ครับ
บอกให้เข้าใจ
บอกให้เข้าใจกัน
บางคนบ่เข้าใจ
มีหลายลอบหลายอันหลายอย่างครับ นี่ครับ พ่อใหญ่ลาวกำลังเอาลงให้เบิ่งครับ พอดีผ่านมาก็เลยแวะมาเล่นนำเพิ่นครับ อันนี้พ่อใหญ่ก็เฮ็ดเอาบ่ครับนี่ อันนี้ใส่กบบ่ครับนี่
เออ ลอบกบ
อันนี้เป็นลอบกบครับ
ด่างละ 50 บาท
ด่างละ 50 บาท
เออ
เห็นบ่
นี่
ด่างละ 50 บาทครับ
มีหลังละ 100 ซุมนี่
อันนี้หลังละ 100 เด้อพี่น้องเด้อ
ลอบปลา
ลอบปลาครับ ด่างละ 100
เออ
มีครบครับ อันนี้ อยู่นี่ใส่กบ
ลอบกบ
เจ็ด ใส่กบ
ไอ้ทั้งหลักมันเจ็ดตาเนี่ย
เจ็ดตา
เออ อันนี้เก้าตา
มาครับ มาพี้บาด อย่ามาพี้
ผู้ว่าง่าติดกะเอาเก้าตา นี่แหละง่ามันสิ
อันนี้เก้าตาครับ เก้าตาหมายความว่าไล่ขึ้นมาบ่พ่อ
เออ หนึ่ง สอง สาม นี่มันนี่ไม่ยอ อันนี้เจ็ดตามันสิอยู่ห่างกว่านะ มันลดออกกันนะ
ง่ามันเด้อครับเด้อ นี่ประเภทง่าครับ
เออ
อันนี้เด้ครับพ่อบาดนี่
อันนี้ก็ตุ้มปลา
อันนี้ตุ้มปลาครับบาด
เออ อันนี้ตุ้มปลา
อันนี้ตุ้มปลา พี่น้องบาดนี้เฮาก็เห็นนี่แหละครับ
ใส่อยากเฮ็ดตุ้มก็ได้ เฮ็ดจั่นก็ได้ ตรงปลาก็ได้ มันมีปีกมัน เนี่ยน้ำไหล
นี่ครับ
อันนี้ อันนั้นมาจากอุบล
นี่บ่ครับ ได้ไอเดียมาจากอุบล
ได้ไอเดียมาจากอุบล น้ำมูล
พ่อใหญ่ลาวเก่งเด้อครับ เก่งเก่ง เบิ่งดูครับพุ่น
นี่มันสิมีบ่อนเฮ็ดปีกมัน
ครับ
คันน้ำไหลขึ้นไหลลงเฮาก็ตรงได้
อ๋อ มีปีกพร้อม เรียนรู้ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นะ อยากเรียนก็มาเลย
นั่น
อยากเฮ็ดก็มา
พ่อใหญ่ว่าคันอยากเรียนรู้ก็มาหาเพิ่นได้พี่น้อง อยู่บ้านโพนสว่างครับ ติดบ้านนาท่อนนี่ล่ะ นี่มีปีกได้ครับ
นี่ นี่ นี่
อ๋อ มันสิเป็นทรงนี้
อันสิเป็นทรงนี้
อันนี้ยามน้ำ
เออ ยามน้ำไหลเป่งขึ้นเป่งลง
อ๋อ
คันยามเฮาบ่ได้ตรงว่าซั่น อยากใส่เป็นตุ้มปลาขาวก็ได้
เฮาปิดเข้า
ปิดเข้า
โอ้
บาดนี้เฮาก็สิเอาหัวหารน่ะห่อใส่ผ้าแยงเขียวแล้วก็มาแขวนลงซื่อง่ามันนี่ก็ไปใส่เป็นตุ้มปลาขาว
โอ้
อยากเฮ็ดจั่น